สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันอาทิตย์อันสดใสนะครับ วันนี้ก็ อากาศดีมากๆ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกไปทั้งคืนนะครับ ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2564 นะครับ ที่เราถ่ายทำกันอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนแล้วก็สดชื่นสดใสนะครับ มีกำลังใจกำลังกายที่จะ ตื่นขึ้นมาทำงานในเช้าวันจันทร์ นะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะฮะ นัดมาถ่ายให้ดู เป็นรถหัวลาก 2 คันนะครับ GXZ 360 แรงม้า หางพื้นเรียบ สั่งมาจาก 2 ค่าย ใหญ่ของเมืองไทย นั่นก็คือ หางเรียบ คันฝั่งขวาเป็นของ PANUS นะครับ แล้วก็หางเรียบสามเพลา ฝั่งซ้ายมาจากค่ายสามมิตรนะครับ เดี๋ยวนี้ถ่ายให้ชม คู่กันนะครับ เปรียบเทียบให้ดูว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับ หางของใคร จะถูกตาถูกใจท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันนะครับ จาก2ค่ายใหญ่นะครับ วันนี้จะขึ้นชกด้วยกัน นะโอเค เริ่มดูจากคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้จะดู เด่นกว่านะ เพราะว่ามีการ ยืดย้ำกันชนนะฮะไม่ใช่กันชนเดิมละนะครับ มีเบ้าบันไดเลสนะครับ นี่ บางคนเลสนะฮะ โอเคล้อเดิมๆนะครับ คันนี้แต่งหน่อยนะฮะมีมือจับ เลสนะครับ มีขากระจกแต่งนะครับสแตนเลสนะครับ แล้วก็มีครอบกระจกเลสนะครับเลสหรือโครเมียมนะครับ เหมือนกันนะครับ โอเค มาดูต่อนะฮะที่ก้านปัดน้ำฝนก็ติด เรียกใบมีดเหรอมีดดาบเหรอ นะครับ เป็น เลสเงางามเลยนะครับ ขากระจกนะฮะเปลี่ยนนะครับ พร้อมครอบกระจกนะฮะ นี้แล้วก็ เสริมกันเข้าไปด้วย ตัว เขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษว่า weather guard นะภาษาไทยเขาว่า นึกไม่ออก <laughs> สมองยังทำงานไม่เต็มที่เอาละทีนี้นะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ คันนี้พวกผ้าใบน่าจะซื้อเองนะไม่น่าจะแถมหรอกเพราะว่าแพงนะครับ นี่หัวลากเราก็ใส่หมวกแอโรแม็กมาจากโรงงาน ครับ สวยงามลงตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอเคทีนี้เราก็มาดูที่หางเรียบกันบ้างนะหางเรียบ โปหน้าก็จะสูง มาตรฐานก็อยู่ประมาณ1เมตรถึง1เมตร20นะครับแล้วแต่ค่ายไหนเนาะ แล้วก็มี ตัวเก็บผ้าใบข้างหน้าโปหน้านะฮะ ทั้งสามมิตรและพนัสก็เขามี ด้านบนด้วยนะพอพับเก็บผ้าใบด้านบนก็มีตัวล็อกไม่ให้กันมันปลิวมันหลุดมันร่วงหล่นลงมาได้นะฮะ มีครอบตะแกรงครอบข้างบน นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ สำหรับ สองคันนี้เข้าไปวิ่งเหล็กคอยครับ คือเหล็กแผ่นที่เป็นม้วนกลมๆ หนักๆนะครับ สำหรับหาง พื้นเรียบสามเพลาตัวนี้นะฮะ สำหรับการวิ่งเหล็กคอยเนี่ยเขาก็จะมีการเสริมนะครับมีการเสริม ใต้พื้นนะครับบริเวณที่ วางเหล็กคอยลงไปนะครับมันก็จะเสริมคานเหล็กให้มันมีความหนาความใหญ่ขึ้นนะครับเพราะน้ำหนักมันจะกดลงเป็น ที่จุดจุดเดียวนะครับบริเวณที่วางเหล็กคอยอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะไปถ่ายให้ดูข้างใต้นะครับว่าคานที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย มันใหญ่โตแล้วมันเพิ่มเติมอยู่ ตรงไหนนะฮะ โอเคนะครับ กาดข้างนะครับของพนัสก็จะเป็นเหล็กแป๊บกลมนะครับทำสีขาวแดง มี ที่ไว้ยางอะไหล่นะครับ1จุด ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ นี่ สามเพลานะครับสามเพลา เขาใช้เพลา ที่มีตาปั๊มว่าตัว P นะครับ P ก็น่าจะมีความหมายว่ามาจาก พนัสนะครับพนัส สั่งทำหรือทำขึ้นมาเองในแบรนด์ของเขานะครับ ยางที่พนัสให้มาก็จะเป็นยาง 11R 22.5 ยี่ห้อ Super Hawk นะฮะ ก็ยางของเขานั่นแหละ พวกนี้เขาก็ น่าจะสั่งทำจากทางจีนนะครับ บางโคนก็เป็นพลาสติกโค้งนะครับ ตาม แนวรอบวงของล้อนะฮะ ด้านท้ายก็ชัดเจนนะครับ โฆษณาชัดเจนนะครับสำหรับค่ายใหญ่ พนัสแอสเซมบี้จากชลบุรีนะครับ ไฟก็จะเป็น LED นะฮะคันนี้ก็ รถมา หลายอาทิตย์แล้วก็จดทะเบียนให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับนี่จากพนัส ค่ายพนัสส่งเข้าประกวด ส่วนตัวหัวลากนั้นก็จาก Isuzu ครับแรงดีประหยัดน้ำมัน นะครับ กำลังดีอะไรถูกศูนย์บริการทั่วไทยหาง่าย นะครับ รถบรรทุกยอดนิยม อันดับหนึ่งของประเทศไทยครองแชมป์ยอดขายมา เป็นเวลา 20 ปีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้หางเรียบนะครับ จาก สามมิตรส่งเข้าประกวดด้านหน้าคันนี้ก็จะ standard นะครับคือมาตรฐานไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับมาตรฐานมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวท็อปกระจังหน้าเป็นโครเมียมอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนให้เสียเงินเพิ่มนะครับ นี่คือแบบเดิมๆนะครับ แบบเดิมๆให้ดูกันนะครับ นี่คือแบบ แต่งคิ้วทาปาก <laughs> มันก็ดูมีอะไรมากขึ้นเลยนะ เดิมๆก็หล่อเนี้ยบสวยสุภาพไปนะครับ โอเคเรามาดูหางเรียบของสามมิตรกันบ้างนะครับสามมิตร เริ่มตั้งแต่โปหน้าเลย นะครับ โอเคนี่เป็นโปหน้าของสามมิตรนะครับ มีตะกร้าเก็บผ้าใบข้างบน พร้อมฝาปิดครอบตะแกรง ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็มี ตัวที่ใส่แผ่นป้ายทะเบียนน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไปดูของพนัสเหมือนจะไม่มี นะครับก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ รักใครชอบใครก็ จัดค่ายนั้นไปเลยนะครับ เขาดังทั้งสองแบรนด์อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าพนัสเขาอยู่ในวงการสำหรับ หางพื้นเรียบนี้มานานกว่านะครับ สามมิตรก็เข้ามาทีหลัง นะครับ แต่ก็อาศัยชื่อชั้นของ พวกรถดัมอะไรที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับพวกนี้ นี่กาดข้าง นะ ถ้าผมชอบนะผมชอบกาดข้างของสามมิตรมากกว่า นะครับ พูดถึงกาดข้างอย่างเดียวนะ <laughs> ดูเขามันแบบว่า เป็นชิ้นเป็นอันที่ดูแบบเรียบร้อยดีฮะ เป็นเหล็กพับอ่ะเนี่ยเหล็กพับนะครับ โอเคนี่แขวนยางอะไหล่ นะครับไปดูด้านใต้กันบ้างนะครับ นี่ นะฮะ ตัวคานปกตินะครับนี่ตัวคานปกติเนี่ยที่ มือผมนะฮะ มันก็จะมีระยะห่างเท่าๆกันนะครับแล้วก็บริเวณที่เหล็กคอยวางอยู่มือผมชี้อยู่ไกลๆเนี่ยครับตัวนี้ บริเวณที่เหล็กคอยวางอยู่ก็จะมีคานตัวใหญ่เสริมขึ้นมานะครับเพื่อรับน้ำหนักตรงบริเวณที่เหล็กคอยวางอยู่ข้างบนนะครับ นี่ ก็จะพิเศษกว่าหาง ที่บรรทุกสินค้าอื่นตามปกตินะครับก็ ในเรื่องของการเสริมคานใหญ่ เพิ่มเข้ามาเพื่อช่วยรับน้ำหนักนะครับโอเค ออกมาข้างนอกบ้างนี่ทีนี้ที่ต่างกันนะครับ บังโคลน ของสามมิตรเขาจะทำเป็น แผงยาวเลยนะฮะแผงยาว เป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก เนี่ย ต่างกันนะครับจุดที่ต่างกัน ไปดูเพลาบ้างเพลานะครับ เพลานี้ก็ใช้ของตัวเองนะครับ นะฮะตีแบรนด์ SMM ก็ย่อมาจากสามมิตรมอเตอร์นะฮะ โอเคไปดูข้างหลังต่อ แผ่นบังโคลนก็ตีตาชัดเจนนะครับ SMM สามมิตร เป็นรถกึ่งพ่วงนะครับ มาในสีเดียวกันนะครับสีน้ำเงินความสูงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดู ในวิดีโออาจจะเห็นไม่ชัดนะ แต่ที่ผมดูอยู่ข้างนอกเนี่ย รู้สึกว่า PANUS จะสูงกว่านิดนึง ครับรถ PANUS จะสูงกว่าหน่อยหนึ่ง ฝั่งซ้าย PANUS ฝั่งขวาสามมิตรนะครับ ไฟ LED เหมือนกัน ของสามมิตรให้ไฟเบรกมาเป็น4 ดวงนะครับ สองฝั่ง4ดวง PANUS ให้มา2ดวงนะครับ สามมิตรให้ไฟเบรกมากกว่า นอกนั้นไฟอื่นเท่ากันนะครับนี่ดูบังโคลนครับเปรียบเทียบกันให้เห็นนะ ซ้ายมือ PANUS นะครับบังโคลน เป็น โค้งๆนะครับเป็นพลาสติกโค้งไปตาม ลักษณะของ ล้อยางนะครับส่วนสามมิตรก็จะเป็นตีเหล็กขึ้นมาเป็นแผ่นยาวเลยนะครับ โอเคนะครับ ซ้าย PANUS ขวาสามมิตรครับดูกันครับ กาดข้างคนละแบบนะครับ กล่องเก็บเครื่องมือมีให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบนเขาก็จะมีเจาะรูนะเจาะรูนี่ นะครับ เอาไว้ใส่ เหล็กที่เขาจะมีให้เนี่ยเหล็กตัวเนี้ย นะครับ เหล็กที่เขาจะมีให้เอาไว้เสียบ เวลาบรรทุกของกันของ ตกลงด้านข้างนะครับ ด้านบนก็จะมีตัว twist lock เอาไว้ล็อกไอ้นี่ เอาไว้ล็อกสำหรับล็อกตู้คอนเทนเนอร์นะครับล็อกตู้คอนเทนเนอร์ได้ ด้านบนก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นพื้นเรียบๆนะ นี่คือที่ถ่ายอยู่นี่คือของสามมิตรนะครับสามมิตร ก็จะประมาณนี้ ครับและสำหรับท่านที่สนใจนะครับรถลักษณะนี้นะครับ หัวลากหางพื้นเรียบนะครับ สำหรับวิ่งสินค้าหรือวิ่งตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าวิ่งเหล็กคอยนะครับ ก็ โทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์ของเซลนัทนะครับ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยนะครับ ก็ช่อง YouTube ก็อยู่ที่ช่อง IsuzuTruck4Sale นะครับ นำเสนอรถบรรทุกใหม่โชว์รูมนะครับจากทางค่าย Isuzu นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0895220077 สามารถที่จะจองออนไลน์นะครับ จัดไฟแนนซ์ฟรีส่งมอบรถฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังได้รับ ความสนใจจากลูกค้านะครับ โทรเข้ามาพูดคุยรายละเอียด ของการ ใช้รถกันนะครับของเงื่อนไข การดาวน์การผ่อนกันนะครับแล้วก็ โอนจองผ่านบัญชีบริษัทนะครับ ปลอดภัยนะครับทั้งทางด้านการเงินและปลอดภัย ในเรื่องของสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ออก ไปไหน เจอผู้คนมากๆก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เซลนัทยินดีบริการนะครับ จบทุกขั้นตอนครับดูแล ทุกขั้นตอน ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แจ้งเบอร์อีกทีนะหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่ง <laughs> ยังเช้าอยู่ 0895220077 นะครับ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัยยินดีรับใช้ยินดีบริการนะครับ ราคาคร่าวๆเดี๋ยวจะแจ้งไว้ ในส่วนของคำอธิบายของคลิปนะครับด้านล่างนะฮะ โอเค วันนี้ ขอลาไปก่อนเดี๋ยวมีล้างรถ ตู้เย็น1คันนะครับเพื่อที่จะส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้ต่อนะครับ เป็นคันนี้นี่ที่เห็นเป็นตู้นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมารีวิวคันนี้นะครับ ตู้เย็น บรรทุกหมูซีกนะครับเป็นยังไง ในตู้มีอะไรพิเศษกว่าตู้เย็นธรรมดาเดี๋ยวติดตามชมในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับมีความสุขในวันอาทิตย์ทุกท่านครับสวัสดีครับ